แข่งไม่จบ นะก็จะเป็นคู่ต่อจากคู่นี้ นะเทศบาลช่องแมวพบโรงเรียนหนองโปร่งนะครับก็จะรู้แล้วว่าใครจะเข้าเป็นที่หนึ่งที่สอง นะครับแล้วก็ที่หนึ่งในสาย C ก็จะเป็นหนองม่วงหนองอ้อหรือหนองมะเขือนะครับก็ต้องรอดู คู่ต่อไปนะครับ ก็จะไปเจอ ในสาย D ก็จะเป็นบ้านอ้อและก็บ้านหนองดูหรืออาจจะเป็นบ้านหนองจานใต้นะครับ
ดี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  ลงหลังเลย
อ้าวเป็นประตูแล้วนะครับเทอดซีเมนต์ขึ้นนำไปแล้ว1-0
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ถือว่าได้ประตูนะครับลูกนี้
หัวหัวหัวนั่นน่ะ
ตีเสมอแล้วนะครับ1-1
แมงน้ำแมงน้ำกาจังหวะบอลดีๆกาจังหวะบอลดีๆ
เอาทันควันเลยนะครับ บ้านสี่เหลี่ยม ไม่ยอมง่ายๆนะครับ
เนียน
ก็เข้ารอบทั้งคู่แล้วนะแต่ว่า ศักดิ์ศรีนะครับใครว่าจะใครจะได้เป็นที่หนึ่งหรือที่สองในสาย นะจะต้องถ้าที่หนึ่งในสายก็ต้องไปเจอที่สองในสาย B นะครับ แล้วก็ที่สองก็จะไปเจอที่หนึ่งในสาย B
วนหาตำแหน่งว่างแบบวน
นะ
ไปวนอ่ะไปวนอ่ะไปวนอ่ะ ไปวนอ่ะ
เราได้ไป แม่น้ำเยี่ยมกล้าเล่นกล้าเล่น
ควันอ่ะเต้าควันอ่ะเปิดไปเลยเปิดไปเลย เฮ้ย
ตรงกลางเตาสอง
บักเต้าเนี่ยบักเต้าเนี่ยบักเต้าเนี่ย
คู่ต่อไปในค่ำคืนนี้นะครับ
เร็วไป
เทศบาลช่องแมวกับโรงเรียนหนองโปร่งนะครับ
ดีแล้วดีแล้วแม่งน้ำแบบนั้นแหละ
เทศบาลช่องแมวกับโรงเรียนบ้านหนองโปร่งนะครับแล้วก็คู่ต่อไปก็จะถัดจากนั้นไปก็จะเป็นหนองอ้อพบหนองมะเขือและปิดท้ายในค่ำคืนนี้เป็นโรงเรียนบ้านหนองดู่พบโรงเรียนบ้านหนองจันใต้ นะเราแข่งจบแล้วก็จะรู้แล้วล่ะว่าใครจะได้เข้าเป็นที่หนึ่งที่สองในแต่ละสาย ของสาย B แล้วก็สาย C แล้วก็สาย D นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนทีมหญิงนะครับ12 ปีก็รู้แล้วว่าผมเกริ่นไปตั้งแต่ แรกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอ
เงี้ยไว้เงี้ยไว้เงี้ยไว้
ประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับ
ไล่ไปเลยไล่ไปเลยไล่ไปเลย
ที่เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ นะครับขุยพบบ้านดงหลบนะครับ หนองโปร่งพบบ้านอ้อประชาสามัคคี แล้วก็เทอดซีเมนต์พบหนองจันใต้ แล้วก็หนองม่วงวิทยาคารพบเทศบาลช่องแมวนะครับ
ไป
อันนี้คือ12 ปีสำหรับฟุตซอลผู้หญิงนะครับ
ไล่ไปไปบนขึ้นมาไล่บอล ไอ้เหนือมันขึ้นมาถึงเอาวะ
ตามตารางแข่งขันนะครับในวันพรุ่งนี้วันที่15 กุมภาพันธ์นะครับ
บน
เอาแล้วนะครับ
ไปบุญจะลอยจะลอยลงมาสอยมูนะ
เทอดซีเมนต์ขึ้นนำแล้วนะครับ2-1ยังมีเวลาอีกเยอะเลยนะครับ เพิ่งครึ่งแรกนะครับ
ใจเย็นใจเย็นไปเรื่อย
สำหรับในวันพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มแข่งคู่แรกเวลา 13 นาฬิกา โดยประมาณนะครับก็คือบ่ายโมงเป็นต้นไป ในการแข่งขันคู่แรกสำหรับฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี เราก็จะรันตาม เวลาไปเรื่อยๆนะครับ ในรอบ 8 ทีมทั้งชายและหญิง หลังจากนั้นเราก็จะมีฟุตซอลคู่ VIP นะครับ ก็น่าจะเป็น ข้าราชการหรือว่าทางนายอำเภอที่มาจากเห็นบอกว่าเดินทางมาจากอำเภอคงนะครับ ซึ่งนายอำเภอ ท่าน เดินทางไป เป็นนายอำเภออยู่ที่อำเภอคงก็คือนางสาวนิชาพิษนะครับ นิชาพิษรักษาภักดีท่านจะได้นำข้าราชการและก็ บุคลากรที่อำเภอคงมาเชื่อมสัมพันธไมตรีกับ อำเภอลำทะเมนชัยของเรานะครับ ในประเภทฟุตซอลนะครับเป็นคู่ VIP จบจากคู่เวทีแล้วก็จะเป็นคู่ชิงที่หนึ่ง
กูไม่ชอบ อย่าถามเรื่องนี้
นะทั้งประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิงนะครับ ตามโปรแกรมนะฮะ
มันมีอะไรล่ะ
บอกควันน่ะบอกควันน่ะ
เฮ้ยเด็กของเราจี
ประตูประตู อุ่นลงมาบอลมา บอลมันไปบ่ฮอดเนี่ย
ไปเรื่อยไปเรื่อย บักดำบักดำ
เนี่ย มาเรียกท้ายยังหมดตัว
มึงเรียกตาแปลกๆแล้วดำ นั่นละ มันหลอกกันด้วยนะ
ประตูประตู
เฮ้ยการจะ
นี่อย่างวะบอกควันไม่ใส่ บอกควันเขามาขึ้นเติมหนาวะ หัวน่ะ เราเต้าไปได้กลางเลย เต้าเต้าเราบอลในเต้าเขาไม่เห็นน่ะ ใส่เสียงได้ไหม คุณไหลมาไหลมา
จะยืนบางหวานจะยืนบางหวาน
ไปไปเอง
เฮ้ย
บุญไหลคือบุญไหลบอลวะ
ไล่บอลไล่บอลเดียว
บอกควันบุญอ่ะไปเองบอกเต้าน่ะบอกเต้าน่ะวิ่งกลางน่ะ ยิง
ไปไปไปน้ำมาตอนลงมาครับอีกแล้ว
คุณบอกเต้าน่ะบุญ
เทอดซีเมนต์ขอเวลานอกนะครับ
ไปไป
ตอนนั้นที่ก่อน
หาตำแหน่งว่างหาตำแหน่งว่างเอาบอลหาตำแหน่งว่างแลนหาตำแหน่งว่างว่ะบอกควันน่ะบอกควันบุญน่ะบอกควันบุญน่ะ เร็วเร็วเพียง ยิงบอล
ตา
ตา
เฮ้ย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  ปักแก๊บ ออกไปเลยยักษ์ใหญ่
ไปย้ำมาแล้วให้ลงมาช่วยถ้าลูกหลุด บอลตามเกมแล้วบัดนี้นะ บอลตามเกมแล้วไม่มีอะไรนะ
โป้นะ
บอลตามเกมแล้วไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวก็มา
เล่นหาที่ว่างว่ะหาที่ว่างว่ะ
บอกยัง มันเสียตรงนี้
ไล่ไล่ไล่เข้าไป
เต้าเวียบอกเต้าเวีย
กองเชียร์สี่เหลี่ยมนะครับ
ไปขึ้นไปขึ้นไป
ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ ถอยให้ห่างตรงสนามเส้นสนามสัก3 เมตรอย่างน้อยนะครับ3 หรือ 5 เมตรนะครับขอบคุณมากครับเชียร์ได้ครับไม่เป็นไรครับ นะฮะ
ควันขึ้นไปขึ้นไปควัน
มาเนี่ย เฮ้ย คนอย่างกับควัน
ปล่อยไปพุ่นปล่อยไปพุ่น
เร็วเร็ว ตีบีอย่าไปจับโดน เร็ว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 
ควันไปควันไปควันไหลไป
มันก็บอกยืนเดียวอ่ะตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จบจากคู่นี้แล้วก็จะเป็นเทศบาลช่องแมวนะครับพบกับโรงเรียนบ้านหนองโปร่ง เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ
เลยจะล็อกไปเว้ย
เสมอแล้วก็แชมป์ เดี๋ยวไปบุญแบบซูเปอร์เซฟ
ไปเอาบอลมาเขาไปเอาบอลไปวัวมา ไหลมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมา
การเอาบอลลง
ควันควันไปไปไป
เยอะไป
หัวหัว
ก่อนขึ้นก่อน
ควันควันขึ้นควันขึ้น
ไปเร็วเร็ว โอ้ย ละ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 
ไปฟังแล้วก็ไปฟังแล้วก็ไปฟังแล้วก็ไป
โอ้ย
เต้าเต้าควายเต้าควายดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เบิ้งกลางน้ำเบิ้งกลางน้ำ
ว่างเรียกบอลด้วยนะเอ็ม
ความจะลงไปไหลความจะลงไปไหล
อย่ากิน เอ็มเข้าไปเอ็มเอ็มเข้าไปนั่นน่ะ
มาแล้วครับ เสมอแล้วนะครับ2-2
เอ็ม
เหนื่อยมาก
ไล่ทุกที่ไล่ออกไปเลยไม่ต้องยืนบ้าง บอลไม่ต้องลงต่ำไปไหนก็ได้ บางบอลบางบอลบางบอล
แต่เขาไม่ค่อยเล่น
ตูม
ลูกฟุตซอล
สงกรานต์ เล่นต่อบอลต่อบอลไปเรื่อยๆต่อบอล
ง่ายๆนี่ใกล้ๆนี่ใกล้ๆ
ท่านผู้ชมที่เห็นลูกฟุตซอลข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ
ดี ก่อนลงไปก่อนลงไปไม่ต้องเล่นขึ้นนั่นแหละลงไป
ทางทิศใต้ ทิศเหนือนะครับช่วยเก็บมาส่งที่
รอรับบอลกับเพื่อน
กองอำนวยการด้วยนะครับ
ดี
ขวานี่ขวานี่ขวา
ขอบคุณมากครับ
ก่อนขึ้นก่อนขึ้นขยับเร็ว
ขึ้นไปขวาขึ้นไป
ดีก่อนดี
บอลบอล บอลบอลขวามึงลงไปยัง
ก่อน
ในคู่ต่อไปนะครับ
พูดนะ
เทศบาลช่องแมวกับหนองโปร่งก็ชนะมาทั้งคู่นะครับ
อันน่ะ ยิงยิง เอ็มยิงเอ็มยิง
คะแนนก็มี3คะแนนเท่ากัน ถ้า มีผลเหมือนกันนะครับทั้งคู่เพื่อที่จะเข้ารอบ
ไล่ไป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  เลี้ยวไปนั่นละเลี้ยว
เทศบาลช่องแมวกับหนองโปร่งนะฮะ ถ้าชนะก็คือแน่นอน6แต้ม นะครับ
บังบังอย่าบังประตู
มีผลทั้งคู่เลยนะครับ คู่ต่อไป โดยคู่หนองอ้อกับหนองมะเขือ
ควันขึ้นควันขึ้นขึ้น
นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายเป็นหนองดูพบบ้านหนองจันใต้นะครับ
ตั้งแต่แมตช์พรุ่งนี้ไปใบบุญต้องเป็นประตูแล้วนะ
พอจับยินอ่ะ ควันขึ้นมาเดี๋ยวควันพี่ควันพี่ ฝากมาแล้วไป ไล่ไปไล่ไปคนหนึ่งน่ะเดี๋ยว
บอลไหวอยู่ใช่ไหม อ้าวเยี่ยมเยี่ยมไหวสู้ต่อไป
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ลองยิงเองเมืองลองยิงเองเมือง
ส นับสนุนกีฬา
ก่อนได้ประมาณไหนยิงเลย
นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ที่เราเขาบอกบังนาโมมา โตโคตรไง
มาไปเลยไปไปไปเลยไปเลยน่ะไปเลยน่ะ
บอลลงลงพันลง
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
ปล่อยออกปล่อยออก ดี
บักเต้าไปบักเต้าไปไปบักเต้าไปไปขึ้นไปควันขึ้นไป
ก่อนขึ้น
แม่งน้ำเหรอเต้าเปิดไปยาวแล้วหุ่นบักควันหุ่นอ่ะ
ก่อนไม่ต้องลงก่อนไม่ต้องลงพอได้พอได้ไม่ต้องลง
ควันพอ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 
เอามุมเหรอ
เอา
เอาหรือว่าลูกออกหลัง โอ้ยไม่เสร็จเร็ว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 ว่างว่าง
จับยึดจับวัดเขาวัดอ่ะ เขาไล่ไล่ไปไล่ไปไล่ไปขวาไล่ไป
เราได้เราได้
เอ็มเลยเอ็มไปเอ็ม ไปเลยไปเลย
จับกินอ่ะ
โอ้ยเอ็มมันเอาบอลลงไม่ได้
เทอดซีเมนต์ขอเวลานอก นะครับ
เขาต้องชนะเราเท่านั้นเราแค่
ไล่เลยนั่นละนั่นละไล่ไปไล่ไปอันละ
เอา วันยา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 
ไล่ไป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 
บอกเอ็มบอกเอ็มหมดละ
ขึ้นมาขึ้นมาบอกก่อน
มาขึ้นมาเพียง
เอ็มเอ้ยทำไมไม่คืนบอลไปข้างหลัง
เต้าขึ้นมันซอยขึ้นมันดันมูเนี่ยวันขึ้นไปเลยเต้าขวากันอ่ะ กวนไปกวนไป
สงกรานต์ยังพิ้วอ่ะโอ้ยสงกรานต์ยอมไป ไปโอ้ย
แล้วมาเหยียดคอยอย่าง
โอ้พิ้วพิ้ว
ดีแล้วดีแล้วหัวหัวหัว
โอ้ย man of the match แล้ว
ไปก่อนความมึงไม่ต้องคอยบอลออกบอลเลย
เต้าจับกินเต้าจับกิน
คู่นี้ถ้าเกิดว่าเสมอกันนะครับเราก็จะมีการจับฉลากเลยนะครับว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งที่สองในสาย นะฮะเราจะไม่ได้รับ เราจะไม่นับลูกได้เสียกันนะครับ เราก็จะจับสลากเลย นะฮะ
เขาได้เต้าเต้ากวนไป
ว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งหรือที่สองในสาย
ไปเลยหน้าประตูหมดหน้าประตูหมด หน้าประตูหมดน่ะบอกเห็นบอกกวนมาหมด ไล่มาไล่มาบอกกวนน่ะบอกกวนน่ะ เอ็ม บอกเอ็มคือมาเรียนวันแล้วถอยสุดเลยเรียนบอลไหม เอามันขึ้นที่ไหนจับฉลาก
งงเหมือนกันมัน
บอลนัดแรกมันเพราะว่าเขาชนะสอง
อ๋อประธานโทษนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเทอดซีเมนต์มีอยู่4แต้มประธานอภัยนะครับ แต่ว่าสี่เหลี่ยมนี้แน่นอนอยู่แล้วมีอยู่6แต้มถ้าเสมอก็มีอยู่7แต้มนะครับก็น่าจะเป็นที่1ประธานโทษนะครับ
ไปกันเร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่2-2นะครับ
ก่อนมาต้องลงก่อน อันนั้นไปแล้วน่ะ มันอยากหักเสียบอกไปบุญอ่ะ
ก่อน
ลูกฟุตซอลอยู่ที่ไหนครับ มาแล้วครับ
วงการอยู่ใกล้เลย
เล่นบอลต่ำเล่นบอลต่ำ
ไป
เล่นบอลต่ำนี่
ไปไปพี่แบงค์รถเอง
นั่นแหละเล่นบอลต่ำไป
หมดเวลาแข่งขันนะครับ